สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานโมบายลูกจันทร์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โมบายลูกจันทร์วันนี้ของเรานะคะ สวยมากๆเลย และก็สามารถนำไปแขวนได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็คือ ริบบิ้นลายจุดสีเหลืองเบอร์ 2จำนวน4เส้น ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้ว แล้วก็มีที่ตกแต่งด้วยนะคะ มีริบบิ้นผ้าสีเงินค่ะ ไว้ตกแต่งทำเป็นโบ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกปัดไข่มุกนะคะ มีเชือกดิ้นสีเงินด้วยค่ะ ไว้สำหรับทำเป็นตัวห้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับโมบายลูกจันทร์กันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นมาวางเรียงกันนะคะ จากนั้นจะเอาด้านนี้ค่ะ ทบไปที่ปลายอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ปลายด้านนี้เราจะมีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็พับครึ่งพร้อมที่จะทำฐาน4กันค่ะ ริบบิ้นที่ได้นะคะจะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวค่ะ เราจะหันด้านยาวออกนะคะ จะหยิบขึ้นมา2เส้น ใช้เส้นที่2ค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3คล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ เราจะคล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่4จะนำไปลอดช่องของเส้นแรกค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องของเส้นแรก เราก็นำไปลอดช่อง จากนั้นเดี๋ยวเราก็กางริบบิ้นออกค่ะ หยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างนอกนะคะ คือเส้นที่3ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำฐาน8ค่ะ เราจะนำเอาเชือกนะคะ แบบนี้ค่ะ เชือกที่เราเตรียมไว้ เพื่อจะทำเป็นพู่ห้อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมัดตรงปลายแล้วก็ใส่ไข่มุกไว้แบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน จากนั้นจะเอาตรงที่เป็นไข่มุกค่ะ ลอดช่อง นี่นะคะ ให้ลอดช่องเข้ามา อันนี้ต้องพยายามจับไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวฐานสีเราจะหลุด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงฐานสีของเราให้กระชับค่ะ พอเราดึงกระชับนะคะ ทีนี้ให้ดึงตัวนี้ออกมาหน่อยค่ะ ดึงประมาณนี้นะคะ ข้างหลังอย่าให้หลุด ต่อไปเราจะทำฐาน8กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ 1 เส้นค่ะ ขึ้น มาวางพาดเฉียงไปทาง ขวามือบนแบบนี้ค่ะ เส้นขวามือวางเฉียงไปทางซ้ายมือบนนะคะ และ นี่อย่าลืมเอาตัวนี้นะคะ เบี่ยงมาทางนี้ด้วยค่ะ และเส้นข้างบนค่ะ เราก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายมือล่าง ทีนี้จะเหลือเส้นซ้ายมือนะคะ จะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ พยายามให้ตัวห้อยอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็บีบโคน ทั้ง4ด้านด้วยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็จะให้ห้อยๆอยู่แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้น นี่เป็นเส้นแรกนะคะ หยิบเส้นที่2ขวามือค่ะ มาทับเส้นแรก เส้นที่3ค่ะ ทับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4ค่ะ มาทับ เส้นที่3เราจะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเส้นนี้ค่ะ คือเส้นในสุดค่ะ ลงไป แล้วก็หยิบเส้นจากฐานนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยข้างในลงแล้วหยิบที่ฐานขึ้นมา เราจะทำอย่างนี้วนไปค่ะ จนกว่า จะถึงเส้นสุดท้ายก็คือเส้นนี้นะคะ เอาขึ้นมาหมดแล้วข้างล่างก็จะไม่มีเส้นไหนเลย ส่วนเราก็จะปล่อยลงไปอีก1เส้น ให้เหลือแค่3เส้นพอค่ะ ทีนี้หันมาด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีห่วงแบบนี้ค่ะ เราจะใช้3ห่วง จะใช้เส้นแรกคือเส้นในสุดค่ะ ลอดไปที่ห่วงแรก เส้นที่2นะคะ เข้าห่วงแรกค่ะ แล้วไปออกในห่วงที่2เส้นที่3ค่ะ เข้าห่วงแรกแล้วไปออกในห่วงที่3พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆ เอานิ้วออกมานะคะ แล้วก็ดึง ริบบิ้นให้กระชับ เส้นไหนที่บิดนะคะ เราก็บิดให้ถูกทางค่ะ พอเราดึงได้เป็นรูปทรงเหมือนลูกส้มแล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ตรงนี้ที่เป็นตัวห้อยให้เอาออกมาอยู่ตรงกลางค่ะ เขาจะมีรูแบบนี้ แล้วเราก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ พอเราได้ทรงกลมสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ แล้วดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นของเราก็จะงอมากจนกระทั่ง เวลาพับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกรีดให้ตรงๆก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ตรงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำการหยิบริบบิ้นนะคะ เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ คือจะหยิบเส้นนี้แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่เราหยิบไว้ข้าม แบบนี้เราไปเก็บปลายไว้ด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมค่ะหยิบขึ้นมา1เส้น ข้าม3เส้น แล้วก็พาดริบบิ้นค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้น ตอนนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอดช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย เราก็ใช้เส้นนี้นะคะเป็นเส้นแรก ลอดไปที่ช่องแรกเลยค่ะ เส้นที่2ตามมานะคะ เข้าช่องแรกแล้วก็เบี่ยงไปออกในช่องที่2ค่ะ เส้นที่3เข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เบี่ยงไปออกในช่องที่3ทีนี้ก็ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องค่ะ ไม่ไปซ้อนกัน แล้วเราก็พลิกมาด้านนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้เลย เข้าไปตามช่องนี้นะคะ บิดริบบิ้นนิดนึง แล้วก็ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นนะคะ จะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เส้นไหนก็ได้เส้นนี้นะคะ เราจะลอดไปตามแนวค่ะ แล้วให้ออกในช่องที่3 เราจะทำไปทางขวามือแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ดึงให้กระชับอีก1รอบ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นอีก1ครั้งค่ะ พยายามดึงให้กระชับนะคะ พอกระชับดีแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้เพื่อทำการเก็บริบบิ้นค่ะ ก็เก็บริบบิ้นไปตามแนว ตอนนี้เราก็ทำไปทางซ้ายมือนะคะ เก็บแล้วก็ออกในช่องที่3ค่ะ แต่ตอนนี้ริบบิ้นอาจจะสั้น บางเส้นก็ จะไม่ออกไปข้างนอกค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ครบ8เส้นแล้วริบบิ้นก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ตัวโมบายแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งโมบายของเราให้สวยงามยิ่งขึ้น โดยการใช้ ริบบิ้นผ้านะคะ ริบบิ้นผ้าสีเงินของเรา จริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่า ให้ผูกโบข้างนอกค่ะ จะง่ายกว่า นี่นะคะ แต่เราดันไปผูกโบ ตอนนี้ก็อาจจะยากแล้ว แถมจะทำให้ เสียริบบิ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ผูกยากอยู่เหมือนกัน และกว่าจะจัดเสร็จนะคะ ก็อาจจะใช้เวลามาก ควรจะผูกโบไว้ก่อน แล้วก็มาแปะที่หลังจะดีที่สุดค่ะ ตอนนี้เราก็พยายามทำโบให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้จะใช้เวลามากเกินไป ก็สมมติว่าสวยงามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัด ตรงปลายของริบบิ้นค่ะ ตัดให้สวยงามเท่าๆกันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำให้แน่นหนายิ่งขึ้นโดยการ ยิงกาวร้อนค่ะ ตรงนี้ก็จัดให้สวยงามก่อน นะคะ ถ้าจะให้สวยงามก็คือให้เขา มีอันนึงลงมา และอีกอันยังอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าเกิดทำให้มันเท่าๆกันมันดูไม่ค่อยเก๋ค่ะ ทีนี้เราก็หยอดกาวร้อนนะคะ เพื่อจะติดโบ ให้มันอยู่กับที่ค่ะ และเพื่อความเก๋ไก๋อีกเราก็จะติด ลูกปัดค่ะ ลูกปัดเป็นสีขาวสวยๆไว้ตรงกลางของโบ อันนี้จัดให้สวยงามค่ะ ตอนนี้เราก็ติด ลูกปัดมุกนะคะ เพื่อความสวยงามของโมบายของเรา นี่นะคะ สีละมุนมากเลยค่ะ สีเหลือง แล้วก็ตัดด้วยสีขาว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โมบายลูกจันทร์ของเราทำไม่ยากเลยค่ะ